เพชร สารคามครับ สี่ปีครับเพิ่งโค้งสร้างเด้อพี่น้อง มักบอ หัวหูกับบาน ฝนเป็นตาตกครับเลยบ่เอาออก ไว้เบิ่งไกลๆเนาะครับเนาะ ใครกำลังสีลง เบิ่งท้ายครับ ทำความสะอาดคอกให้ครับมื้อนี้ โดนๆได้กลับบ้านเที่ย บ่ได้ออกคอกครับ ฝากให้เด้อครับพี่น้องครับ เพชร สารคาม